สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาคุยกันถึง ผู้หญิงนะคะวัย 50 ดีกว่า 40 ถึง 49 ยังดูเป็นวัยรุ่นอยู่ใช่ไหม <laughs> อ้อๆอยู่ 50 60 70 70 นี่บางคนก็ไม่ไหวแล้ว บางคนก็ยังดูสาวๆนะ 40 50 60 แล้วก็เริ่มที่จะหา แฟน อาจจะเป็นสามีในอนาคตเหตุผลนะคะ ที่อยากจะมี แฟน ห <laughs> รือสามีตอนอายุเท่านี้เนี่ยเพราะว่าอยากมีเพื่อน บั้นปลายชีวิตอยากมีเอาไว้ กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอยากมีคนเดินจูงมือริมทะเล อยากมีคนไปเดินห้างเป็นเพื่อนกันหรืออื่นๆก็ว่ากันไปนะรุ่นนี้เนี่ยนะยังคิดถึงเรื่องบนเตียงอยู่ไหมบางคนก็คิดบางคนก็ไม่คิดบางคนชอบก็คิดไงบางคนไม่ชอบก็เป็นไปตามธรรมชาติทางฝ่ายชายเนี่ยน่าจะคิดอยู่นะเราเอาผู้หญิงก่อนนะอีกปัจจัยหนึ่งคิดไหมด้วยว่าจะต้องเอาคนรวยๆไหมหรือจะต้องให้ผู้ชายคนนี้มีอาชีพที่ดูแล้วฟังแล้วมีหน้ามีตาในสังคมอย่างนี้ไหมหรือต้องมีความเป็นอยู่ต้องออกสังคมอย่างนี้ไหมหรือต้องอยู่ฟาร์มหรืออะไรอย่างนี้ไหมเหตุผลของแต่ละคนนะคะถ้าคุณเลือกมีสามีตอนอายุเท่านี้เพราะว่าฉันอยากมีเพื่อนฉันอยากมีใครสักคนหนึ่งอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันไม่เหงาเหงาอยู่คนเดียวแบบนี้คุณก็หาไปเถอะแบบไหนก็ได้ค่อยๆเลือกค่อยๆคุยไปเขาจะเป็นคนที่คุณพอใจไงคุณถึงจะเลือกเขาเพื่อจะมีเขาที่คุณอยู่กับเขาแล้วคุณรู้สึกเป็นตัวเองที่สุดมีความสุขที่จะอยู่กับเขาที่จะทำกิจกรรมต่างๆกับเขาในเรื่องของการเงินถ้าคุณเป็นคนที่ก็มีรายได้เป็นของตัวเองอยู่แล้วจุดนี้ก็ไม่น่าจะต้องพูดถึงกันเยอะแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้มีรายได้มากก็ต้องการให้ผู้ชายที่จะเข้ามาใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยเป็นคนที่ดูแลด้วยตรงนี้คุณก็ต้องหาคนที่เขามีรายได้ที่จะดูแลคุณได้ก็ไม่อยากให้โฟกัสว่าเขาจะต้องทำงานอะไรหรอกคนที่เขามีอายุเท่านี้นะ คุณคุยกับเขาได้ว่าเขาอะทำงานอะไรทำมานานหรือยังก็ประเมินได้แหละว่าถ้าเขาไม่ได้แบบเพิ่งจะเริ่มทำอะนะเขาก็คง มีเงินเก็บคุณต้องหาคำตอบให้ได้ว่าแล้วเขามีหนี้มีสินมีค่าใช้จ่ายอะไรแค่ไหนด้วยคุณถึงจะประเมินได้นะแล้วก็ต้องคุยกันไปว่าถ้าเราต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วฉันไม่มีงานทำอ่ะเธอจะดูแลฉันได้ไหมอะนะคุยนะคะคุยคนที่มีรายได้ของตัวเองแล้วต้องการผู้ชายที่จะมาเป็นเพื่อนกันบั้นปลายชีวิตกลุ่มเนี้ยไม่น่าห่วงกลุ่มที่น่าห่วงคือเหมือนป้าโอ๊ตอย่างเงี้ยน่าห่วง <laughs> แต่ป้าโอ๊ตอะอยู่กับพี่เตอร์มาตั้งแต่ป้าโอ๊ตยังเด็กๆเด็กกว่าตอนนี้แล้วเราก็คุยกันอยู่แล้วว่าป้าโอ๊ตอะไม่ได้ทำงานเพื่อจะมาช่วยเหลือค่าใช้จ่ายอะไรเขาหรอกเขาไม่สนใจเขาโอเคคือจะช่วยไม่ช่วยก็แล้วแต่เลยเขาโอเคตรงเนี้ยคุณต้องคุยให้รู้เรื่องกันก่อนนะคะใครที่หาแล้วคุณก็คิดว่าเรื่องบนเตียงเป็นสิ่งที่ดึงดูดเขาเพื่อให้เขาเลือกคุณอยู่กับคุณนะไม่ใช่นะถ้าคุณคุยถึงเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคุณอาจจะเจอหรืออาจจะไม่เจอคนดีๆแต่ถ้าคุณคุยเรื่องนี้ที่หลังสุดเลยหลังจากที่คุณทำความรู้จักคุยกันเรื่องอื่นๆแล้วตกลงปรงใจว่าเราจะเป็นคู่กันแน่แท้แล้วเนี่ยแล้วค่อยไปคุยถึงเรื่องนี้ที่หลังอะตรงนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะคุณเพราะว่าผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันน่ะก็ต้องมีตรงนี้แหละเพียงแต่ว่าอายุของเราเนี่ยมันจะแบบไหนมันจะโลดโผนไหมหรือมันจะธรรมดาหรือยังไงก็เป็นตามความชอบของแต่ละคนไปนะหลักๆก็คือถ้าคุณมองหาคนที่เป็นเพื่อนกันโดยที่ไม่โฟกัสเรื่องเงินแบบนี้สบายๆแต่ถ้าคุณมองหาคนที่จะมาเป็นเพื่อนกันแล้วรวมบวกเพิ่มคือต้องมีเงินดูแล support ด้วยตรงนี้ก็อาจจะยากขึ้นนิดนึงแต่ถ้าคุณเริ่มต้นจากการคุยด้วยเรื่องบนเตียงก่อนตรงเนี้ยคุณอาจจะไม่เจอใครเลยที่จริงจังก็ได้ไปคิดดูเอานะคะที่สำคัญอย่าลืมนะถ้าภาษาคุณไม่ได้คุณก็จะไม่ได้อะไรเลยเหมือนกันนะจ๊ะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขบายสวัสดีค่ะ